สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับสาวภูพานนะคะ พี่น้องคะเอามาลุยกันต่อมาสู่กันต่อเนาะค่ะพี่น้องคะในคลิปนี้นะคะ สาวภูพานกะมีแนวทางของเลขทะเลใจเนาะค่ะเอามาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ พี่น้องเอา เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจนะคะ อยากบูชาผ้ายันไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ เอาไปหนุนดวงเสริมโชคลาภค้าขายการงานธุรกิจเนาะค่ะพี่น้องคะก็เป็นผ้ายันรุ่นสรงน้ำปีหกสามนะคะ พร้อมขึ้นหิ่งบูชาเนาะค่ะ เป็นผ้ายันหนุนดวงประจำวันเกิดนะคะ ตอนนี้น้ำสาวภูพานนะคะ เหลืออยู่สองสีน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องคะก็คือสีเหลืองกับสีฟ้านะคะ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจอยากบูชาเนาะค่ะก็สแกนไลน์ คิว อาร์ Code สาวภูพานนะคะ เพิ่มเพื่อนทักแชทเข้ามาในไลน์ได้เลยเนาะค่ะ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอก็ได้เลยนะคะ พี่น้องคะ สำหรับ เอฟ ซี ที่เพิ่นอยากแบ่งปันแนวทางกับคอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อค่ะ หรือว่าสแกนไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เอาพี่น้องก็ตามที่สาวภูพานได้แจ้งไว้ในต้นคลิปนะคะ ก็มีแนวทางของเลขทะเลใจนะคะ สาวภูพานเอามาลงแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องเป็นงวดแรกเนาะค่ะพี่น้องคะ ตามสถิติของเพิ่นให้เข้ามาแล้วสองงวดเนาะค่ะ เฮาไปเบิ่งข้อมูลเก่านำกันนะคะ ไปวิเคราะห์นำกันกับสาวภูพานเลยเนาะค่ะพี่น้อง เอาไปเบิ่งกันเลยค่ะ งวดเก่านะคะ พี่น้องคะของทะเลใจเนาะค่ะพี่น้องคะ งวดวันที่สิบหกมีนาที่ผ่านมาเนาะค่ะ เพิ่นก็ให้เข้าที่เจ็ดสามนะคะ สำหรับงวดวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เข้าที่ เจ็ดศูนย์เนาะค่ะพี่น้องคะ เข้าเลขวิ่งเจ็ด เข่าสามตัวเก้าเจ็ดศูนย์นะคะ เข่าทั้งสองตัวสามตัวและก็เลขวิ่งรูดนะคะ พี่น้องคะ ในงวดวันที่หนึ่งเมษาที่ผ่านมาเนาะค่ะก็เป็นแนวทางของ ทะเลใจนะคะ พี่น้องคะ เพิ่นให้เข่ามาแล้วสองงวดติดเนาะค่ะ ก็เป็นแนวทางที่น่าสนใจนะคะ พี่น้องคะ เอฟ ซี ท่านใดที่ ติดตามของแอดทะเลใจหรือว่าแนวทางทะเลใจอยู่กะอย่าพลาดนะคะ งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มาแล้วนะคะ เพิ่นก็เริ่มทยอยปล่อยกันออกมาแล้วเนาะค่ะ กะพี่น้อง เอฟ ซี กับสาวภูพานกลับมาเบิ่งมาวิเคราะห์ไปนำกันนะคะ มา เก็บข้อมูลกันต่อเนาะค่ะ พี่น้องคะ เอาใหม่นะคะ ในงวดนี้ งวดวันที่สิบหกเมษายนเนาะค่ะกะ ลุยกันต่อเลยนะคะพี่น้องคะเพิ่นให้มาต่องวดแล้วนะคะ เอาไปพิจารณาเนาะค่ะเอาพี่น้องคะจังไดเฮากะไปเบิ่งแนวทางงวดวันที่สิบหกมีนาคม เอาสาวผู้พานเว้าผิดนะคะ สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะยังจะกลับไปงวดวันที่สิบหกมีนาอยู่เนาะค่ะพี่น้องคะเอาจังไดเฮากลับไปเบิ่งกันเลยนะคะต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ กะ มีการ เว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะเอา พี่น้องกะอย่าว่าสาวผู้พานเด้อค่ะเอาไปเบิ่งกันเลยค่ะ เอาพี่น้องคะเฮามาเบิ่งกันเลยนะคะ งวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ สองตัวเพิ่นให้มานะคะก็มีสามศูนย์ แปดศูนย์เก้าศูนย์เก้าเจ็ด เจ็ดสาม แปดสามแปดเจ็ดแปดเก้า แปดแปด หนึ่งหนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นสองตัวของเพิ่นนะคะส่วนวิ่งรูดเพิ่นให้แปดกับเก้าเนาะค่ะงวดนี้นะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดกะเอาไปพิจารณากันเนาะค่ะแปดกับเก้านะคะงวดนี้สำหรับสามตัวเพิ่นให้มานะคะก็มี ศูนย์แปดสาม ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์แปดเก้า ศูนย์แปดแปด สามแปดเจ็ด สามแปดเก้าเนาะค่ะ เอาพี่น้องคะกะแคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้นะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ มักชอบในตัวเลขก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะ มักตัวใดชอบตัวใดกะเอาไปพิจารณาเนาะค่ะ สำหรับท่านใดที่บ่มักบ่ชอบนะคะกะผ่านไปเลยนะคะพี่น้องคะเข้ามาเบิ่งเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะ หรือว่า แคปหน้าจอไว้เอาไว้ไปเปรียบเทียบกับสำนักอื่นอาจารย์ท่านอื่นนะคะ หรือว่าพี่น้องท่านใดที่มีตัวเลขในใจแล้วก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกันเบิ่งเนาะค่ะว่าแนวทางที่เพิ่นให้มานะคะทะเลใจในงวดนี้ จะเป็นไปได้บ่เนาะค่ะ ไปตรงกับเลขของพี่น้อง เอฟ ซี ที่มีอยู่บ่เนาะพี่น้องเอาจังใดกะเอาไปเป็นแนวทางกันนะคะ ในงวดวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่าน สาวผู้พานมักเว้าแต่ เดือนมีนาเนาะค่ะพี่น้องคะ เอาเดือนเมษานะคะวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะเอาไปพิจารณากันเบิง เพิ่นกะจะเด่น มีหลักร้อยเป็นศูนย์เนาะค่ะพี่น้องคะ ส่วนเลขวิ่งเพิ่น แปดกับเก้านะคะน่าจะเป็นแปดหลักสิบเนาะค่ะ แปดหลักสิบเก้าหลักสิบ เอาพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะ มีหลัก เลขหลักสิบหลักหน่วยเดินดีก็ลองเอามาเปรียบเทียบเบิ่งเนาะค่ะว่าไปตรงกับของพี่น้อง เอฟ ซี บ่เนาะค่ะ หรือว่าผู้ใดมีตัวตัดนะคะก็ลองเอาไป วิเคราะห์เอาไปตัดเบิ่งนะคะ นี่ก็เป็นแนวทางของทะเลใจในงวดนี้นะคะ งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะค่ะ สองงวดที่ผ่านมานะคะ เพิ่นก็ให้เข้า สามเจ็ดเจ็ดสาม เนาะค่ะ กับ เก้าเจ็ดศูนย์ เลยนะคะ พี่น้องคะงวดวันที่หนึ่งเมษาที่ผ่านมาเขาที่สามตัวนะคะ ทั้งสองตัวแล้วก็เลขวิ่งเนาะค่ะ สำหรับงวดนี้พี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะคะ เอาไว้ไปประกอบการตัดสินใจนะคะ พี่น้องคะวิเคราะห์กันคักๆแล้วก็จังซื้อจังลงทุนเนาะค่ะ อย่าเล่นเกินโตนะคะ พี่น้องคะ เอาแต่พอได้ลุ้นได้ฟังเนาะค่ะ คือจังพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์นะคะ เพิ่นซื้อตัวละสามบาทนะคะ พอได้ลุ้นได้ฟังพอได้ สนุกสนานไปเนาะค่ะ พี่น้องคะค่ะซื้อหลายกะ เวลาบ่ถูกมามันก็จะ ทำให้เฮาเดือดร้อนเนาะค่ะ พี่น้องคะเอาจังใดกะแคปหน้าจอไว้บันทึกหน้าจอไว้นะคะ เอาพี่น้องคะกลับมาถึงท้ายคลิปนี้สาวภูพานกะ คือเก่าคือเดิมนะคะเว้าคือเก่าแล้วค่ะก็คือจัง ในคลิปนี้นะคะ สาวภูพานก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตามมารับชมรับฟังคลิปเนาะค่ะ สาวภูพานกะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องนะคะ มีโชคมีลาภถูกหวยรวยๆปังๆนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดินทางไปใส่ก็ขอให้พี่น้องปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ